สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์การเมืองไทยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องราวก่อนเหตุการณ์สำคัญ 14 ตุลา 2516 ค่ะ อ้างอิงจากบทความมอง 52 ปี 14 ตุลา ตอนที่ 2 ของคุณภูสันเย็นจากเพจทางใหม่เพื่อสังคมที่ดีงาม ภารกิจของเราวันนี้คือจะพยายามทำความเข้าใจ การก่อตัวของพลังนักศึกษาในช่วงทศวรรษ 2500 ถึง 2510 นะคะ ซึ่งเป็นยุคที่เหมือนจะเงียบๆนะคะ แต่จริงๆมีอะไรซ่อนอยู่เยอะเลยก่อนจะไปถึง 14 ตุลา
ครับผม เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันเป็นเหมือนรากฐานสำคัญจริงๆ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ตามมา
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่บรรยากาศยุคนั้นกันเลยไหมคะ ทศวรรษ 2500 ถึง 2510 นี่บ้านเมืองเราอยู่ใต้การปกครองของทหารใช่ไหมคะ จอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอม
ใช่ครับ เป็นยุคเผด็จการทหาร แม้ว่าจะมีการขยายตัวของมหาวิทยาลัย มีนักศึกษาเยอะขึ้น แต่ว่า กิจกรรมต่างๆ เนี่ยถูกควบคุมค่อนข้างเข้มงวด
อ๋อ ควบคุมยังไงเหรอคะ
คือเขาจะเน้นให้ทำกิจกรรมแบบสันทนาการบันเทิง กีฬาอะไรทำนองนั้นมากกว่าครับ ไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องการเมืองหรือการวิพากษ์วิจารณ์สังคมเท่าไหร่
ที่เขาเรียกว่ายุคสายลมแสงแดดหรือเปล่าคะ เหมือนจะชิลๆสบายๆ
ใช่เลยครับ ชื่อนี้สะท้อนภาพได้ดี คือภายนอกดูเหมือนนักศึกษามีความสุข สนุกสนาน แต่จริง ๆ แล้วก็คือการใช้ชีวิตอยู่ในกรอบที่ถูกวางไว้ ขาดพื้นที่ในการตั้งคำถามหรือแสดงความคิดเห็นต่อสังคมอย่างจริงจัง
ฟังดูเหมือนเป็นยุคที่ค่อนข้างอึดอัดนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อาจจะมีไฟมีความคิดอยากเปลี่ยนแปลง
ครับ แต่ในความกดดันนั้นนะครับ มันกลับมีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้น คือมันมีกลุ่มนักเรียน นิสิต นักศึกษาบางส่วนที่ไม่ยอมจำนนนะครับ
รอคะ เป็นกลุ่มแบบไหนคะ
เขาก็รวมตัวกันแบบเงียบๆครับ ตั้งกลุ่มเล็กๆ ที่เรียกว่าชมรมอิสระขึ้นมา คือไม่ขึ้นกับองค์การนักศึกษาของมหาวิทยาลัยโดยตรง
อ๋อ แล้วชมรมอิสระพวกนี้เขาทำกิจกรรมอะไรกันคะ
ก็หลากหลายเลยครับ ตั้งแต่ออกค่ายอาสาพัฒนาชนบท จัดเสวนาเรื่องการศึกษา เรื่องสังคมหรือแม้แต่เรื่องสิทธิเสรีภาพ ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่ากล้าหาญมากนะครับ
ค่ะ แม้จะดูเป็นจุดเล็กๆเนาะ
ใช่ครับ ดูเล็กมาก แต่กลุ่มเหล่านี้แหละครับ คือหน่ออ่อนสำคัญของขบวนการนักศึกษายุคใหม่ เป็นการสืบทอดจิตวิญญาณการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมที่รอวันเติบโต
แล้วจุดเล็กๆเหล่านี้มันเชื่อมโยงกันไหมคะ หรือว่าต่างคนต่างทำ
มีการเชื่อมโยงกันครับ พอเข้าสู่ช่วงต้นๆทศวรรษ 2510 เนี่ย พลังเล็กๆ พวกนี้ก็เริ่มติดต่อประสานงานกันมากขึ้น จนกระทั่งรวมตัวกันเป็นองค์กรที่ใหญ่ขึ้น
หมายถึงสนทหรือเปล่าคะ ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศ
ถูกต้องครับ สนทนี่แหละครับ ที่กลายมาเป็นแกนนำสำคัญในการเคลื่อนไหวใหญ่ๆ ในเวลาต่อมา
พอพูดถึงกลุ่มอิสระ ในบทความมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือเรื่องหนังสือมหาวิทยาลัยที่ยังไม่มีคำตอบ
อ๋อ ครับครับ เรื่องนี้ดังมาก มาจากกลุ่มชมรมคนรุ่นใหม่ของม.รามคำแหง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะฉบับปี 2516 ที่มีบทกวีสั้นๆ แค่ 4 บรรทัด แต่แรงมากจนกลายเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ครับ บทกวีสี่บรรทัดนั้นคือ ต้องบอกว่าสะเทือนมากในยุคนั้นนะครับ มันเขียนว่าอย่างนี้ครับ สภาสัตว์ป่าแห่งทุ่งใหญ่ มีมติให้ต่ออายุสัตว์ป่าอีก1 ปี เนื่องจากสถานการณ์ภายในและภายนอก เป็นที่ไม่น่าไว้วางใจ
อ่านเผินๆเหมือนพูดเรื่องสัตว์ป่าธรรมดาเลยนะคะ
ครับ แต่ในบริบทตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครคิดว่าเป็นเรื่องสัตว์ป่าเลยครับ ทุกคนรู้กันดีว่านี่คือการเสียดสีรัฐบาลโดยตรง
เสียดสีเรื่องอะไรคะ
ก็เสียดสีกรณีการต่ออายุราชการให้กับจอมพลประภาสจารุเสถียรนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากมีข่าวใหญ่เรื่องเฮลิคอปเตอร์ทหารตกที่ทุ่งใหญ่นเรศวร แล้วมีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการล่าสัตว์ออกมา
อ๋อ เหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกเมษา16 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปลายเดือนเมษา16 พอดี และบทกวีนี้ออกมาในหนังสือช่วงกลางปี มันเลยชัดเจนมากว่าต้องการสื่อถึงอะไร เป็นการใช้สัญลักษณ์ที่คนในสังคมตอนนั้นเข้าใจตรงกันอย่างรวดเร็วเลยครับ
โห พอสารมันแรงขนาดนี้ผลกระทบที่ตามมาก็
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ กลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีเลย อธิการบดีมรามคำแหงตอนนั้นคือดรศักดิ์ผาสุขนิรันดร์ท่านก็สั่งลงโทษนักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการทำหนังสือเล่มนี้
ลงโทษยังไงคะ
สั่งลบชื่อนักศึกษา 9 คนออกจากทะเบียนนักศึกษาเลยครับ
ลบชื่อ แรงมากนะคะ นั่นหมายถึงไล่ออกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือการไล่ออกนั่นเอง ซึ่งคำสั่งนี้นี่แหละครับ ที่กลายเป็นเหมือนชนวนจุดระเบิดความไม่พอใจครั้งใหญ่เลย
ทำให้เกิดการประท้วง
ถูกต้องครับ นักศึกษาส่วนใหญ่รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม เป็นการใช้อำนาจเกินกว่าเหตุ ก็เลยนัดรวมตัวกันครั้งใหญ่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย วันที่ 21 มิถุนายน 2516
นั่นคือการชุมนุมใหญ่ครั้งแรก ๆ ของนักศึกษาก่อน 14 ตุลาเลยหรือเปล่าคะ
ถือเป็นครั้งสำคัญครั้งหนึ่งเลยครับ มีข้อเรียกร้องชัดเจน 2 ข้อ คือ 1. ให้รับนักศึกษา 9 คนนั้นกลับเข้าเรียนตามเดิม
ค่ะ แล้วข้อ 2 ล่ะคะ
ข้อ 2 คือ เรียกร้องให้อธิการบดีดรศักดิ์ลาออกจากตำแหน่งครับ
แล้วการเรียกร้องครั้งนั้นผลเป็นยังไงบ้างคะสำเร็จไหม
สำเร็จครับ ถือเป็นชัยชนะก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ ของขบวนการนักศึกษาเลย ด้วยแรงกดดันจากนักศึกษาเอง แล้วก็จากสังคมภายนอกด้วย สุดท้ายทางมหาวิทยาลัยก็ยอมถอย
คือยอมรับนักศึกษา 9 คนกลับเข้าเรียน
ใช่ครับ รับกลับเข้าเรียน แล้วท่านอธิการบดีดรศักดิ์ก็ลาออกตามข้อเรียกร้องด้วย
โอ้โห ถือว่าได้ตามเป้าเลยนะคะ
ครับผม เหตุการณ์นี้เลยเป็นที่มาของคำขวัญที่พูดต่อๆกันมาว่า เปลวเทียนให้แสง รามคำแหงให้ถาง
อ๋อ เปลวเทียนให้แสง รามคำแหงให้ทาง ความหมายคือเหตุการณ์ที่รามเนี่ยเป็นเหมือนการเปิดทางไปสู่การเคลื่อนไหวที่ใหญ่ขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ มันไม่ใช่แค่ชัยชนะในประเด็นเฉพาะหน้า แต่มันเป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก มันแสดงให้เห็นว่าพลังของนักศึกษาสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง
จุดนี้สำคัญมากเลยนะคะ จากเรื่องภายในมหาวิทยาลัยกลายเป็นเรื่องที่จุดประกายความหวังให้สังคมในวงกว้างได้
ใช่ครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ มันสะท้อนการเปลี่ยนโฟกัสของขบวนการนักศึกษาด้วยนะครับ
เปลี่ยนยังไงคะ
คือจากเดิมที่คนรุ่นก่อนๆอาจจะเน้นเรื่องชาตินิยม การเรียกร้องอธิปไตยแบบสมัยรุ่นเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 หรือ 2483 อะไรแบบนั้น แต่พอมาถึงยุคนี้ การต่อสู้มันพุ่งเป้าไปที่ประเด็นเรื่องสิทธิเสรีภาพโดยตรง เรื่องประชาธิปไตยและความไม่เป็นธรรมในสังคม ที่มันร่วมสมัยมากขึ้น ชัดเจนขึ้นมาก
เป็นการยกระดับการต่อสู้ไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ
ครับ เป็นเหมือนการประกาศว่าคนรุ่นใหม่ในตอนนั้นต้องการมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคต และรูปแบบสังคมที่พวกเขาอยากเห็น
ค่ะ สรุปการเจาะลึกวันนี้เราก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่บรรยากาศยุคสายลมแสงแดดที่ดูเหมือนสงบ แต่ก็กดทับ แต่ในความกดทับนั้นก็มีหน่ออ่อนของการเปลี่ยนแปลง คือกลุ่มนักศึกษาอิสระที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมา ไปจนถึงพลังของสารเชิงสัญลักษณ์ อย่างบทกวีในมหาวิทยาลัยที่ยังไม่มีคำตอบ ที่กลายเป็นชนวนให้เกิดการประท้วง แล้วก็นำไปสู่ชัยชนะในกรณี9นักศึกษามรามคำแหง
หรือการสื่อสารอย่างมีชั้นเชิง อย่างการใช้สัญลักษณ์ มันสามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ใหญ่กว่าที่คิดได้ และเหตุการณ์นี้ก็ถือเป็นบันไดขั้นสำคัญจริง ๆ ครับ ที่ปูทางไปสู่การเรียกร้องที่เข้มข้นขึ้น ใหญ่ขึ้นในเวลาต่อมา ซึ่งในบทความตอนต่อไป เขาก็จะพูดถึงกลุ่ม 13 กบฏรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นอีกก้าวที่สำคัญมากก่อนถึง 14 ตุลา
น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ เรื่องราวเหล่านี้ก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้นะคะว่าในโลกปัจจุบันที่รูปแบบการสื่อสารมันเปลี่ยนไปมาก พลังของการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ หรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อท้าทายโครงสร้างอำนาจต่าง ๆ เนี่ย มันยังคงมีประสิทธิภาพอยู่ไหม แล้วมันจะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปเป็นแบบไหนได้บ้างในสังคมดิจิทัลแบบนี้
ครับ เป็นคำถามที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ครับ
สำหรับวันนี้การเจาะลึกของเราก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ